เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Dragoon Academy เกมมือถือ MMORPG เกมใหม่ที่มีภาพกราฟิกอันสวยงาม มุมมองแบบ 3 มิติ ซึ่งในเกมนี้เราก็จะพาทุกคนไปยังโรงเรียนฝึกมังกรสุดน่ารัก เราจะได้เล่นเป็นนักรบผู้ขี่มังกรในตำนาน มีการฝ่าด่านและก็ท้าทายภารกิจต่างๆ เก็บไข่มังกรหายาก เลี้ยงมังกรเป็นสัตว์เลี้ยงและก็เป็นสัตว์ขี่ ก็ในตอนนี้นะครับผมเกม Dragoon Academy นั้นอยู่ในช่วงของ Closed Beta ซึ่งก็กำลังจะเปิดให้เล่นในเร็วๆนี้นะครับ และในตอนนี้ก็ได้มีกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าบนเพจ Official Facebook และนี่ก็คือทางเพจของ Dragoon Academy นะครับผมก็จะมีพวกกิจกรรมและก็ข่าวสารต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรวมพลลงทะเบียนล่วงหน้าลุ้นรับเงินรางวัลรอบที่ 1 ก็ได้รับรางวัลเป็นเงินกันด้วยนะทุกคน ผู้โชคดีอันดับ1จะได้รับเงินรางวัล 2,000 บาทกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือกิจกรรมที่อยากจะให้ทุกๆคนนั้นได้เข้ามาลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะครับ ลุ้นชิง iPhone PS5 AirPods 4 แล้วก็เงินรางวัลอีกเพียบอ๋อมีเงื่อนไขตามนี้นะครับผมสามารถดูกันได้ งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็เข้าเล่นเกมกันเลยดีกว่า ไปกันเลยทุกคน โอ้โห ตอนนี้พี่ทำการสร้างตัวละครไว้ตัวหนึ่งกันแล้วนะ แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวละครอื่นๆภายในเกมนี้ นี่เลยเพื่อน โอ้โห สำหรับตัวละครตัวแรก Warrior นี่ก็จะมีพวก status อาชีพบอกอยู่ด้านล่างตรงนี้ ว่าโดดเด่นทางด้านไหน แล้วรู้สึกว่าสามารถเปลี่ยนอาชีพได้อีก 2 สายกันด้วยนะ อย่างเช่นอันนี้อุ้ยดาบใหญ่ครับผม อย่างเท่ แล้วก็สาย defense จะเป็นดาบโล่ครับผม ตัวละครต่อไป Wizard จะบอกว่าเกมนี้ก็มีการพากย์เสียงภาษาไทยกันด้วย นี่แบ่งออกมาเป็น2สาย อันนี้ดูเหมือนจะใช้คาถา แล้วก็อีกสายหนึ่งการควบคุมใช้สมุด โอ้โห หนังสือ นี่ตัวละครที่3 Moon Angel มีแบบโจมตีแล้วก็รักษา นี่ เหมือนใช้เคียวครับผม เฮ้ย ตัวละครสุดน่ารัก สายรักษาจะใช้คาถา โอ้โห โอ้โห กระโดดดึงๆ นี่ตัวละครสุดเท่ Assassin เอาละ นี่ ดาบคู่ โอ้โห แล้วก็การโจมตี เหมือนจะใช้เป็นแบบปืนหน้าไม้ครับผม ตัวสุดท้าย Paladin รู้สึกว่าอาชีพนี้น่าจะยังเล่นไม่ได้นะ ยังไม่ปลดล็อก เดี๋ยวเราจะลองสร้างตัวละคร Assassin ให้ดูละกัน นี่ในเกมนี้เราสามารถที่จะปรับรูปร่างหน้าตาตัวละครได้อย่างมากมายจริงๆ นี่ส่วนสูง แล้วก็หัวใหญ่หัวเล็ก รูปร่างอ้วนผอมได้หมดเลย ทรงผมก็นี่เท่ๆมีอีกเยอะ ส่วนหน้าตาก็เอาแบบนี้ละกันนะ ต่อไปก็สีดวงตา เอาเป็นสีเขียว นี่ลองใส่ชุดอีกหน่อยเราก็จะได้ชุดแฟชั่นพวกนี้มาใช้ นี่สวยๆทั้งนั้น ไปเลยเพื่อน เริ่มเดินทางครับผม มาแล้วจ้า นี่เป็นไงโอ้ยแม่ฉากเปิดตัวแบบว่าอลังการ Dragoon Academy โอ้ภายในเมืองก็จะมีแบบว่ามังกรนะผม สมกับเป็นโรงเรียนมังกร นี่เราสามารถที่จะเดินได้แบบนี้ ภาพสวยไหมทุกคนรึบรึบคุย NPC นะครับผม up level แล้วก็สามารถกดภารกิจเพื่อให้ทำภารกิจแบบอัตโนมัติ สวัสดีนักเรียนใหม่ โอ้แสดงเอกสาร เราเป็นนักเรียนใหม่ที่กำลังจะเข้าเรียนที่นี่อุ๊ยได้เสื้อผม
เจ้าลองไปดูสิ
ใส่เสื้อไป
เข้าไปทางประตูใหญ่แล้วเดินขึ้น
บวกค่าพลังนี่ก็คือ monster เฮ้ยเอาละเราจะโจมตี โจะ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  แล้วก็ได้รับ skill ใหม่ skill โจะโจะ สุดยอดชนะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการทำภารกิจ โอ้โห จะบอกว่าเกมนี้นี่ cutscene อย่างเท่ครับผม ถึงเวลาการเลือกสัตว์ขี่ครับผม เลือกคุณเหมียว เฮ้ย โอ้โห ดีดกระเด็น นี่สัตว์ขี่สุดน่ารัก นี่ขี่สัตว์ไปทำภารกิจ เกมนี้เราสามารถที่จะขี่มังกรกันได้ด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะมีแบบว่า
นักเรียนคนนี้
จำได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยง เราจะต้องเลือกสัตว์เลี้ยง เตรียมพิธีการเข้าเรียน ได้เป็น โอ้โห ได้รับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ คูริโน เราก็สามารถที่จะติดตั้งสัตว์เลี้ยงเข้ามาช่วยต่อสู้ออกรบสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอีกตัวละครหนึ่ง ซึ่งก็เก็บเลเวลปลดล็อกฟังก์ชันอะไรต่างๆไว้แล้ว เดี๋ยวจะพามาดูฟังก์ชันที่น่าสนใจกันนะ เดี๋ยวไปดูแบบว่าตัวละครหลักของพี่ นี่ก็จะเป็นแบบว่านักดาบนะครับผมอุ้ยสภาพแวดล้อมแล้วก็อะไรต่างๆ สวยงามจริงๆ ตัวอะไรวะเนี่ย โจะโจะโจะ นี่ skill โอ้โหยอลังการ โจะ เดี๋ยวตอนนี้พี่จะทำภารกิจอัญเชิญมังกร เราสามารถที่จะอัญเชิญสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก อัญเชิญมังกรอะไรแบบนี้กันได้ รู้สึกว่าจะมีลูกแก้วอยู่หนึ่งลูก อัญเชิญหนึ่งครั้ง เฮ้ย ได้มังกรหรือเปล่า ออกมาเป็น ว้าว เฮ้ย อุ้ย สีม่วงอะไรวะเนี่ย โอ้โหยไข่สีม่วง ได้เป็น เฮ้ย หุ่นยนต์ขนย้าย <laughs> โอ้โห หมวกเหล็กพลังงาน ถ้าเราอัญเชิญอีก 29 ครั้ง ได้แน่มังกร ถ้าเรามีบัตร Supreme เราจะได้ 10 ลูกแก้ว นี่ก็จะเป็นพวกการเติมเงินนะครับผม บัตร Supreme ก็ราคา 385 ดูเหมือนจะเป็นบัตรรายเดือน แล้วก็บัตรถาวร ราคา 950จะได้ของตามนี้กันเลยนะทุกคน แล้วก็พวกรางวัลโบนัสต่างๆ เดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นตัวอย่างการอัญเชิญมังกรได้นะครับผม ว่าเวลาที่เราอัญเชิญได้นั้น จะออกมาเป็นมังกรประมาณแบบนี้ซึ่งมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ มังกรที่เราได้มาก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างเก่งกาจนะครับผม และเราก็ยังสามารถพัฒนาให้เจ้ามังกรนั้นกลายร่างจากมังกรตัวเล็กเป็นมังกรขนาดใหญ่ที่สามารถนำมาขี่กันได้ด้วย ทั้งเก่งแล้วก็เท่สุดๆ เป็นประมาณนี้กันเลยนะทุกคน งั้นเดี๋ยวตอนนี้เรามาทำการอัญเชิญสัตว์เลี้ยงแสนรักกันเลยดีกว่า สัตว์เลี้ยงในเกมนี้ช่วยในการออกรบได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด อัญเชิญ10 ครั้ง จัดไป เฮ้ย ดุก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  นี่มันล็อบเตอร์ วิมีไข่อะไรออกมากิน <laughs> สีส้มๆน่าจะหายาก นี่ฟักอันนี้2 ดาว อุ้ยเป็นนกอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย พูดไขลาน3 ดาว เฮ้ยจึ๊บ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 เปิดสีฟ้าให้หมด แมวอสูร สีม่วง เริ่มดีครับผม เป็ดขนยาว เฮ้ย เป็ดขนยาว โอ้โห เป็ดขนยาวรัวๆ ตัวสีส้ม เฮ้ย เจ้าชายกบ อัญเชิญอีก10 ครั้ง เปิดทั้งหมด วิชาทดลอง 05 เป็นเหมือนจักรกล skill พายุ AI แล้วเราก็จะมาที่เมนูด้านขวาบน จากนั้นก็สัตว์เลี้ยง เราสามารถนำมาจัดทัพลงทีมกันได้ครับผม ออกรบนี่ก็จะเห็นเป็นแม่เป็นตัวออกมาช่วยรบกันเลยนะ เราสามารถที่จะอัพดาวสัตว์เลี้ยงของเรากันได้ จะต้องมีตัวละครที่ซ้ำกัน สมมุติว่าเป็นเจ้าพูดโคมไฟถนน เรามีซ้ำใช่ไหม ก็กดยืนยัน แล้วก็ตรงนี้จึ๊บจึ๊บ ยืนยัน อัพดาวเลยเพื่อน เลื่อนขั้น เฮ้ย โอ้โห เปลี่ยนสีทองครับผม <laughs> แล้วก็จะเพิ่มความแข็งแกร่ง อุ๊ย ตัวนี้พลังเยอะกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง จากนั้นก็ติดตั้งเข้าไปรวดเดียว สวมใส่ เพิ่มพลังให้กับสัตว์เลี้ยงของเรากันอีก มีการแบบว่าใช้ลูกอมในการอัพ level อัพ damage กันด้วย เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปดูการเปลี่ยนอาชีพ นี่สังเกตที่ตรงนี้เราเป็นคลาส1แล้วก็จะมีเงื่อนไขในการผ่านการเปลี่ยนอาชีพต่างๆ เดี๋ยวพี่ก็จะมีตัวอย่างการเปลี่ยนอาชีพคลาสที่2ให้ได้เห็นกันนะทุกคน เมื่อเงื่อนไขครบแล้วก็จะมี quest ให้เราไปทำการปราบเจ้ามังกร แล้วเมื่อเรากำจัดเจ้ามังกรได้ เราก็จะสำเร็จการเปลี่ยนคลาสที่2ก็จะมีอาวุธใหม่ๆ2สายให้เราได้เลือกเล่น ไม่ว่าจะเป็นกระทานางฟ้านะครับผม ตามตัวอย่างที่ได้เห็น ก็จะมี skill การรักษา การคืนชีพ การรักษาเป็นกลุ่ม ท่าไม้ตายอะไรแบบนี้ อีกอาวุธหนึ่งก็จะเป็นเคียว มีการดูดเลือด มีการโจมตี เปลี่ยนสายไปมาในการเล่นได้ครับผม การเล่นก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น หลังจากที่เรามีพวกสัตว์เลี้ยงดีๆกันแล้วใช่ไหม อุปกรณ์ของเราก็ต้องดีด้วย เราจะมาทำการพาไปต่อสู้ใน dungeon อุปกรณ์ ภายใน dungeon ก็จะมีการ drop พวกอุปกรณ์สวมใส่ เราจะต้องเก็บอุปกรณ์นั้นมาพัฒนาแล้วก็ทำตัวละครให้แข็งแกร่งมากขึ้น ไปดูที่รายวันตรงข้างบนตรงนี้เลยนะ แล้วก็จะมีแบบว่ากิจกรรมรายวันนะผม ต้องทำท้าดวลแล้วก็จำกัดเวลา เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้องทำแล้วก็ dungeon อุปกรณ์ นี่สู้กับโอ้โหพวกบอสต่างๆ ดูสิ มีโอกาส drop ตามนี้ รู้สึกค่าพลังไม่ค่อยจะเพียงพอเลยนะ ลองสร้างทีมดูซิ เปิดรับสมัครไปก่อน 3 คนใช่ไหมลุย dungeon กันเลยละกัน ไป เอาละออกเดินทางครับผม กดอัตโนมัติ auto ก็ได้ นี่ถึงค่าพลังจะไม่พอ แต่ถ้ามีเพื่อนอยู่ก็น่าจะอุ่นใจได้ระดับหนึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เจอบอสแล้วเพื่อน อู้ปีศาจสาวชั่วร้าย มา ขอปราบหน่อย โจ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 อ้อมหลัง ฟันฟันฟัน skill เฮ้ย กิ้งหลบ อุ้ยถอยก่อน เดี๋ยวจะโดน เร็วเพื่อนจะตายแล้ว จึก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 เอ้ย มีทีมนี่ไหวเอ้ย ใช้ได้อู้ รางวัลผ่าน quest นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะบอกว่าถ้าเราซื้อบัตร Privilege ซึ่งเป็นบัตรสุดคุ้ม เราจะสามารถรับหีบอุปกรณ์เพิ่มได้ ก็คือจะได้ของพิเศษตามนี้เพิ่มเติมนี่หุยได้มา1,400ครับผมเฮ้ยหมวกลบฟ้าคำรามประเมินอุ้ย AGI บวก3โอ้โหบวกอีก 2,000 ก็คือบัตรสุดคุ้มตรงกลางตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปตีบวกอุปกรณ์ เพื่อให้เรานั้นเก่งขึ้นไปอีกมากดที่ขวาบนแล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้ การตีบวก กดตีบวกไปเลยเพื่อน ถุงมือลุ่งอรุณ นี่ก็จะใช้เป็นหินตีบวกขั้นต้น หมวกที่เรา drop มาเมื่อกี้ ตีบวกได้บวก10 ต่อไปเป็นการล้างหลอม ล้างหลอมคืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นพวก option ต่อไปก็พวกเครื่องประดับ เป็นการ up level เครื่องประดับ แล้วก็ปลดล็อกพวก option พิเศษตรงนี้กันด้วยนะ ได้รับ damage monster ลดลงนู่นนี่นั่น ต่อไปเป็นการหลอมเมื่อผม อาวุธเลเวล 60 ระดับแดงขึ้นไป จึงสามารถหลอมกับการถ่ายโอน status เสริมได้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูที่อัญมณี ตรงนี้เราสามารถหาอัญมณีมาใส่ให้กับอุปกรณ์ของเรากันได้ อย่างเช่นอันนี้ ฝังเข้าไปบวก Attack 4ครับผม Defense บวก 5 จืบนี่ก็จะเป็นวิธีการอัพพลังอีกอย่างหนึ่งสำหรับในเกมนี้แผนที่ของเราก็มีความลับกันอยู่ด้วย นี่อย่างเช่นตอนนี้ลองเปิดดวงตากันสิเฮ้ยตรงนี้ดูเหมือนจะมีแกนกลาง รูปดวงตาด้านซ้ายนะครับผมเป็นการเปิดปิดดวงตาพิเศษที่ช่วยในการสำรวจแผนที่ ก็จะมีพวกภารกิจพิเศษแล้วก็อะไรต่างๆ ซ่อนอยู่ในแผนที่แต่ละแห่ง อย่างเช่นนี่ก็เป็นความลับอย่างหนึ่ง มีแกนกลางนะครับผม ลองดูซิ อุ๊ย บาดเจ็บด้วย เฮ้ย ตกที่สูง สำรวจแกนกลางนะครับ สำหรับที่ตรงนี้ก็จะเป็นการเล่น obby มินิเกมนะครับผม วิ่งผ่านอุปสรรค เราจะต้องทำลายแกนกลางนะครับ เป็นภารกิจ รู้สึกว่าแกนกลางจะอยู่ด้านบน เราจะไปยังไงกันดีเอ่ย หุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยิงทางเชื่อมครับผมอ๋อ หุ้ย มีแบบนี้ด้วย ไอเราก็เพิ่งจะรู้ แบบนี้ไม่น่ายากครับผม แม่เป็นปริศนาเล็กๆ แล้วก็ตรงนี้ เปิดดูสิ เฮ้ย ยิงทางเชื่อม โอ้ อุ้ย เกือบหล่นเกือบหล่น แล้วก็เปิดประตู หันไปนู่น นี่ยิงครับผมทำลายแกนกลางเรียบร้อยเฮ้ยได้รับของรางวัล ดูสิได้เพชรแล้วก็ได้ที่อัญเชิญกันด้วยน่าจะมีความลับที่ซ่อนอยู่ตรงอื่นกันอีกนะนี่มันน่าจะเป็นความลับอีกจุดหนึ่งนี่บึงจิตวิญญาณนะผมลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะจะมีเจ้าตัวนี้แล้วก็มีบ่อน้ำอุ้ยเป็นออปปี้อีกแล้วเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเล่นละกันพามาให้เห็นว่ามีให้เล่นแบบนี้กันด้วยรู้สึกว่าดวงตามีการกระพริบเมื่อกี้เขียนว่าแถวนี้ดูเหมือนจะมีรูปปั้นโมอีไปลองหาดูกัน อุ้ยนี่ใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยรูปปั้นโมอีสนทนา สำหรับโมอี challenge ก็จะเป็นมินิเกมนะครับผมอย่างเช่นการทาย monster หรือว่าอะไรต่างๆไปตรวจสอบสัตว์ร้ายที่ออกมาจากค่าย เอ๊ะยังไงกันนะ ตัวนี้เป็นเห็ดวิ่งมาประมาณ4ตัวผ่านไปแล้วกี่ตัว4สิเพื่อน ถูกต้องเริ่มคำถามถัดไป เฮ้ยเจ้านี่อุ๊ยตัวไม้ตัวโคมไฟตัวเห็ดตัวไม้ตัวเห็ดมีเท้าผ่านไปกี่ข้างแล้วเฮ้ย13ละอ๋อ ถูกต้อง ได้หีบครับผมเฮ้ยเปิดหีบฟราบ โมอีส่งอีโมจิรักนะ ปลดล็อกอีโมจินอกจากนั้นนะครับผมก็ยังมีแบบว่าหีบสมบัตินี่แบบนี้กันด้วยประจำในแผนที่เปิดดูซิเราก็จะได้พวกไอเทมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเงิน EXP Potion หรือว่าไอเทมอื่นๆอุ้ยอัปเดตความคืบหน้าผจญภัยลองดูซินี่ไงความคืบหน้า 10% เราสามารถดูได้ว่าเราสำรวจไปแล้วที่ไหนกันบ้างลืมให้เห็นแฟชั่นของเกมนี้กันเลยนี่เกมนี้ก็มีชุดแฟชั่นสวยๆกันเยอะนี่ก็คือชุดแฟชั่นที่อุ้ยสวยงามแล้วก็บวกค่า status ต่างๆก็จะมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็พวกทรงผมนี่ทรงผมใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นมีพวกประดับหลังเป็นปีกอันสวยงามปีกทองครับผมปีกแดงสีลุ้งแล้วก็มีรอยเท้านะครับเวลาเดินไปไหนก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์มีพวกพลังแฝงก็เป็นแบบออร่าใต้เท้ากรอบโปรไฟล์ซึ่งก็จะมีรูปของเราโดดเด่นอยู่ตรงกลางออกอากาศนะครับผมอันนี้ก็เวลาที่เราตะโกนหรือว่าพิมพ์อะไรแบบนี้ก็จะมีกรอบที่ค่อนข้างโดดเด่นสวยงามต่อไปเป็นเครื่องประดับหัวนี่เคยได้กบแล้วก็ได้เจ้านกฮูกนอกนั้นก็ยังมีพวกหมวกสัตว์ที่อยู่บนหัวอะไรต่างๆแล้วก็พวกอาวุธดูสิ skin ของดาบโล่พาหนะอย่างที่บอกว่าเกมนี้นี่เราสามารถที่จะขี่สัตว์ได้นะครับผมแล้วสัตว์บางตัวก็สามารถที่จะพาเราบินได้ด้วยอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ทั้งขี่แล้วก็ทั้งบินได้เอ้ยโคตรเท่ครับผมตอนนี้มีด้วยกันอยู่หลายตัวแล้วก็มีวิญญาณอันนี้เหมือนจะเป็นแสงที่สาดส่องลงมากรอบพื้นหลังสวยๆเยอะแยะไปหมดกรอบแชท มีเป็นเซตแบบนี้กันด้วยนะ ถ้าเราสะสมจนครบเซตก็จะบวกค่าเอฟเฟกต์ตามนี้กันได้ด้วย สำหรับในเกมนี้นอกจากการผจญภัยต่อสู้ในดินแดนต่างๆแล้ว เราก็ยังมีการสร้างบ้านและก็การทำฟาร์มกันด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูที่ภารกิจทางด้านขวา บ้านสวนเริ่มแรก ไปกันเลยเพื่อนทำภารกิจมาแล้วจ้า หมู่บ้านสีเขียว เราก็จะเข้าไปในถ้ำนะครับผม มีอะไรอยู่เอ่ย เฮ้ย หัวหน้าเผ่าสลาม โจะโจะโจะสังหารมัน แม่เจ้าตัวนี้เราเคยได้เป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงกันด้วย อุ้ย โอ้โหเจ็บเหลือเกิน อุ้ย จามอะไรออกมาวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะเป็นประตูวาร์ปหรือเปล่า เฮ้ย ถูกดูด ไม่นะเพื่อน เฮ้ย ว้าว ลอยเข้าไป teleport เข้าไปแล้วเรียบร้อย ว้าว เปิดประตูทะลุ ออกมาแล้วเพื่อน โอ้โห ดูเหมือนว่าจุดนี้นี่แหละ ที่จะเป็นจุดสำหรับการทำฟาร์มของเรา ดีหว่านเมล็ดนะครับผม แล้วก็เพาะปลูก อุ้ยมีการรดน้ำ เดี๋ยวเราลองมาที่โต๊ะครับ นี่ไง บัวรดน้ำ ต้องใช้ไม้เนื้อแข็ง มีออเดอร์ด้านบนด้วย เลือกออเดอร์นี้ โหลดสินค้าที่เรามี ท่อนไม้สามารถใช้เป็นวัตถุดิบ แล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆกันได้ ขวานที่ใช้ตัดต้นไม้ข้าเตรียมไว้ให้แล้วเฮ้ย โจ๊ะ ตัดไม้เก็บเกี่ยวทรัพยากร <laughs> โอ้บัวรดน้ำ แล้วเราก็ นี่รดน้ำนะครับผม จัดไปเลย อุ้ย แป๊บเดียวเติบโต ถึงเวลาการเก็บเกี่ยวข้าวสาลี อุ้ย ลืมการตี monster ไปเลย ทำฟาร์มแบบนี้ <laughs> ส่งออเดอร์บ้านสวนอีกครั้งหนึ่ง โหลดสินค้า คราวนี้ดูเหมือนจะมีผลผลิตใหม่ๆ ให้เราทำการเพาะปลูก เฮ้ย เก็บอะไรวะเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นวัชพืช สะสมวัชพืชสำเร็จ ต่อไปทำหุ่นไล่กาใช่ไหม วางหุ่นไล่กาที่ตรงนี้ เพื่อเพิ่มพื้นที่เพาะปลูก วางไว้ตรงนี้ละกัน ฟรึบ โอ้ เป็นแปลงที่อยู่ติดกันด้วย อันนี้คืออะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นแบบว่าการสร้างนี่บล็อกต่างๆนะครับผม แล้วก็มีการ craft เมล็ดทักษะชีวิต craft อาหาร craft ยา เฮ้ยโบ โอ้ เฮ้ยโบ ได้เป็นบล็อกหญ้า เราก็จะเอาบล็อกหญ้านี้ไปทำพื้นที่นะครับผม แล้วก็ปลูกบ้านปลูกอะไรแบบนี้ ดูการเยี่ยมชมสิ ตามหาบ้านคนอื่น ลองไปบ้านเลเวล10ชึบ กระโดดมาแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ย คนนี้นี่ เหมือนจะทำสร้างบ้านไว้ที่ด้านบน โอ้ย นี่ก็คือบ้านที่สามารถสร้างได้ใช่ไหม มีแบบว่าบันไดขึ้นระเบียงด้านบนโอ๊ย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 สามารถสร้างบ้านได้นะครับอย่างที่เห็นเดี๋ยวพี่จะมีบรรยากาศภายในบ้านสุดหรูให้ได้เห็นเป็นตัวอย่างกันนะครับแล้วเราก็ยังสามารถวางบ้านในจุดต่างๆที่เราต้องการแบบนี้กันได้ด้วยเป็นประมาณนี้กันนะก็สำหรับในเกมนี้นะครับผมระบบอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นเลยก็คือระบบการแต่งงานซึ่งก็มาดูที่ตรงนี้แล้วก็ทำสัญญานะครับผมสำหรับตรงนี้ก็สามารถที่จะมาหาคู่รักที่นี่กันได้นี่ก็จะมีแบบว่าประกาศหาคู่แล้วก็คู่ของเรามีการบอกลักษณะนิสัยแล้วก็ความชื่นชอบสามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็ลองไปพูดคุยกันได้นะครับผมซึ่งในเกมนี้เราสามารถที่จะเลือกแต่งงานกับผู้ชายก็ได้ด้วยชายกับชายหญิงกับหญิงหรือว่าหญิงกับชายนี่ได้หมดเดี๋ยวพี่จะเอาบรรยากาศพิธีแต่งงานมาให้ดูกันนะก็จะมีการนัดหมายมีกำหนดการนะครับผมสำหรับคู่รักที่ความสัมพันธ์นี่ถึงระดับหนึ่งก็จะมีการเชิญคนอื่นๆนี่มาเข้าร่วมงานแต่งกันได้ด้วยแล้วก็จะมีการจัดขบวนพาเหรดนะครับเราสามารถที่จะแจกของขวัญให้กับคนที่เข้าร่วมงานกันได้และในพิธีเราก็จะเห็นการแต่งงานของคู่ชายกับชายหรือไม่ก็คู่ผู้หญิงกับผู้หญิงหรือแม้กระทั่งชายหญิงให้เห็นเป็นแบบนี้กันเลยงานแต่งก็ค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็ดูอลังการสุดๆน่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียวก็สำหรับใครที่สนใจเกม Dragoon Academy นะครับผมยังไงก็อย่าลืมเข้ามาร่วมลงทะเบียนล่วงหน้ากันเยอะๆนะครับมีกิจกรรมแจกของรางวัลกันอีกเพียบอย่างที่บอกกันไปซึ่งคลิปนี้ที่พี่อัดอยู่ก็จะอยู่ในช่วงโค้ดเบต้ายังไงก็ไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันเยอะๆนะครับผมมีลุ้นรับรางวัลชิง iPhone16 กันด้วยเกมเตรียมที่จะเปิดเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอกันอย่างแน่นอนถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆน่าสนใจมาแนะนำคราวหน้ากันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ